สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมกาละแมบรรจุในถุงซิปแบบนี้นะคะ จะทำขายก็ขายง่ายค่ะ สะดวก รสชาติก็อร่อย เหนียวนุ่ม หอมหวานมันกำลังดี เริ่มกันเลยค่ะ ให้เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 200 กรัม น้ำตาลทรายแดง 100 กรัม น้ำตาลอ้อย หรือน้ำตาลโอทึ้ง หรือมันก็คือน้ำตาลที่ใช้โรยเฉาก๊วยนะคะ 120 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา คนของแห้งให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่หัวกะทิลงไป 500 กรัม วิใช้เป็นหัวกะทิกล่องนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันดีเลย พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทกวนในกระทะค่ะ น้ำตาลจะละลายไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ เอาไปเทกวนได้เลย เดี๋ยวมันก็โดนความร้อนก็ละลายเอง เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนค่ะ เทหมดแล้วจุดไฟขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการกวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือ ผ่านไปเพียง 5 นาทีนะคะ เขาก็เริ่มจับตัวได้แบบนี้แล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูนะ จับตัวแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ ทำถูกแล้ว กวนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเนื้อเดียวกันเอง เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแห้งนะคะ จนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะ แห้งไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนมาโดยตลอด พอเขาแห้งได้ขนาดนี้เราก็กวนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้เขาโดนความร้อนทุกอนูนะ เห็นไหมคะ ใช้ตะหลิวอะค่ะ หรือไม้พายก็ได้นะ บี้ๆแล้วก็กระจายกระจายเขาออกอย่างเงี้ยค่ะ คอยพลิกด้วย พลิกกลับไปกลับมาค่ะ ให้เขาโดนความร้อนทุกอนูเลย ให้แป้งสุกให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเขาจะสุกใสนะคะ แล้วก็สีเนี่ยดำขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ นี่ตอนนี้สุกใสแล้วนะคะ ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เนื้อได้ลักษณะนี้พอเลยปิดแก๊สค่ะ รวมระยะเวลาที่อยู่ในกระทะเนี่ย 15 นาที ทีนี้ให้เราเอามาเทพักไว้นะคะ รอให้เย็นให้สนิทเลย ใช้ถุงพลาสติกรองถาดด้วยนะคะ เวลาเราเทพักเนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ใครยังไม่ได้คั่วถั่วให้ไปคั่วถั่วนะคะ ใช้เป็นถั่วลิสงคั่วค่ะ เอาแบบคั่วเองนะ คั่วใหม่ๆเลย มันจะได้กรอบๆหอมๆค่ะ ไม่เอาแบบซื้อมานะคะ เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ค่ะ ให้เย็นให้สนิท ตอนนี้เย็นสนิทแล้ว เดี๋ยววิก็จะมาจับใส่ถุงซิปนะคะ ก่อนเราจะจับกะละแมเนี่ย ก็ให้ใส่ถุงมือให้สะอาดด้วย เพราะว่าขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะไม่ไปโดนความร้อนอีกแล้ว นี่ค่ะ เนื้อกะละแมของเราเป็นไงคะ มีความมันจากกะทิค่ะ ไม่ติดมือไม่ติดถุงเลย นี่ จับไว้เป็นก้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณก็ให้ดูขนาดถุงนะคะ ใช้ขนาดถุงแค่ไหนก็ให้จับมาแค่นั้น วันนี้วิใช้ถุงซิปขนาด 7 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ ก็จะจับก้อนประมาณขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หยิบง่ายมากเลย เหมือนเด็ดเอาเลยอะค่ะ ง่ายๆเลย นี่ค่ะ หย่อนใส่ถุงปื๊ด เห็นไหมคะ มันจะมันลื่นเข้าไปในถุงเลย แล้วก็กดๆให้แบนๆแบบนี้แหละค่ะ จับไปเรื่อยๆ พอจับเสร็จหมดแล้วเราก็เอามาโรยถั่ว นี่นะคะ อย่างที่บอกใครจะใช้เป็นงาขาวคั่วก็ได้นะ แล้วก็ปิดถุงให้เรียบร้อยค่ะ หรือว่าใครไม่อยากใส่ถั่วลงไป กลัวถั่วมันจะโดนความชื้นและหายกรอบ เราก็แยกถั่วก็ได้นะคะ แต่อันนี้ถ้าทำขายในวันนะคะ ก็ใส่ถั่วลงไปได้เลยเนาะ แค่วันเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งหมด 20 ถุงค่ะ เห็นไหม น่าขายค่ะ ทำง่ายขายง่าย ห่อง่ายๆ ใส่ถุงซิปนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะแบบห่อเป็นแหลมๆ อันนั้นก็ดีไปอีกแบบ สวยไปมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้น เห็นไหม ดูเนื้อเป็นไงคะ คือไม่ติดมือนะคะ อร่อยค่ะ หอมกะทิเลยล่ะค่ะ รสชาติเนี่ยหวานไม่มากนะคะ หวานมันกำลังดี อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ น่ะ ถ้ากินไม่หมดก็สามารถ เห็นไหมคะ ปิดซิป เห็นไหม กินไม่หมดก็เก็บไว้กินได้อีกค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ